มื้อนี้สิได้ขายบ่น้อมื้อนี้เนาะ
มันคือย่างแวบๆมันนี่มันไปทางไหนไว้เถอะวะ
ปลาจ้อมนะจ้าผักกันจอง ผักกาดจ้าผักกาดน้อยๆจ้า
เอา
ขายจ้าขาย
เอายายเตี้ยเจ้าไปขึ้นไปตายขายอิหยังอยู่เทิงพุ่น
ค่อยสะดวกขายทั้งนี้ไหม
อาสมไปจอมอยู่อันข่อยกินน้ำอีสีมันน่ะมันแซ่บแหม่เบิดละบ่
ยังอยู่ยังเหลือถุงเดียวซื้อซอยค่อยแน่
ซื้อกะสิคนน้ำขึ้นไปซื้อทั้งต้นไม้พุ่นบ่สะดวกขายสร้างแล้วข่อยบ่สะดวกซื้อเนาะ
บ่บาทนี่ เอ้ามาเหมาให้หมดนี่
เออขายอยู่ตารางจังซี่ขายแล้วบ่อันนี้ละ ปีนขึ้นไปอยู่ทั้งกกไม้มันไผสิปีนขึ้นไปซื้อเนาะ เออคันจังซี่ก็ไข่แน่ เหลือซ้ำนี่บ่
จ้า
เหลือซ้ำนี่บ่
จ้า
เอาซื้อเบิดนั่นละ